ถ้าเพียงคำว่า ไม่ ก็ทำให้คุณกลายเป็นปีศาจ คุณจะเลือกทำอย่างไร เธอถูกเล่าว่าเป็นผู้หญิงคนแรก ถูกสร้างขึ้นมาอย่าง equal กับผู้ชายคนแรก มาจาก bone เดียวกัน หายใจด้วย breath เดียวกัน แต่เมื่อถูกบอกว่าเธอต้อง lie beneath ผู้ชายคนนั้น เธอ refuse เธอไม่ accept ว่าเธอด้อยกว่า และเธอก็ไม่ kneel เธอก็เลือก exile over submission โลกไม่เคย forgive เธอ เรื่องราวถูก twisted ชื่อของเธอให้กลายเป็น terror พวกเขาบอกว่าเธอ prey เด็กๆ ว่าเธอ haunted ผู้ชาย ว่าเธอ spread fear ไปทุกที่ สิ่งเดียวที่เธอทำคือ defiance ที่บอกว่าเธอเท่าเทียม สิ่งเดียวที่เธอเลือกคือ rebellion ต่อกฎที่ไม่ยุติธรรม และเพราะ independence ของเธอ โลกจึงสร้างเรื่องราวให้เธอกลายเป็นปีศาจ ผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปีศาจเพราะเพียงแค่เธอปฏิเสธที่จะคุกเข่าคือ Lilith. When women are called monsters for saying no, it reveals more about the world's fear than their worth. Follow for more.